หนูเขาสามารถไลฟ์ได้ปกติยกเว้นฉัน ทุกไม่ไหวแล้วเน็ตเน็ต ไม่ไหวแล้วเน็ต เดินทัวร์สักนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ตกฟะ เอ้า นั่นเพื่อนร่วมห้อง ขึ้นชั้นดาดฟ้าได้ไหมอ่ะ เออ ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่เอา ไปไม่ได้มีน้อยนะ เออ มันพิมพ์ message กันยังไงวะ มันพิมพ์ message กันยังไงอะแย่แล้ว อ้าวมันพิมพ์ message หาคนอื่นยังไงอะ มันพิมพ์ message หาคนอื่นยังไงอะช่วยหน่อย เอส โอ เอส น้องพี่ พี่รู้ว่าแกอยู่ในนี้ ช่วยพี่หน่อย พิมพ์ message หาคนอื่นไงอะ โอเค ขอบคุณมาก มันมีแค่ตัวนี้อ่ะ น่าจะใช่แหละ ถูกปะวะ เฮ้ย กูไม่กล้ากดส่งว่ะ ขอโทษ กูไม่กล้ากดส่งว่ะ ถูกปะวะ น่าถูกอะ ใช้ไงวะไอ้เหี้ย ใช้ไงวะ บันเทิงละ อ่าใช้เทคโนโลยีไม่เป็น เอ้ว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 ใช้เทคโนโลยีไม่เป็น ไม่รู้ว่าไปทัวร์ที่ไหนอ่ะ มันหมดแล้วอ่ะทั้งโรงเรียนอ่ะวิ่งวิ่งมาหมดแล้วอ่ะ ไม่อ่ะตัวฉันไม่วิ่งไงตัวฉันมันเดินวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนอยู่นู้นกันเยอะมากเลย เอาผีเสื้อก่อนเก็บเก็บเก็บ กูไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขาอ่ะ เป็นแพนิคตายค่ะ ช่างมาเถอะไม่เดินคุยดีกว่า เฮียเดินเล่นดีกว่าเออเดินเล่นเดินเล่น อ้า ที่นี่ที่ไหน แล้วฉันมาทำอะไรคุณพ่อส่งฉันมาทำไมพ่อส่งฉันมาทำไมพ่อส่งฉันมาทำอะไรอ่ะพ่อส่งฉันมา เอ้ยอ๋ออาคารของหนูยังไม่ได้สำรวจเลยสำรวจกัน ฉันอยู่บ้านกับน้องชายฉันดีๆก็ดีอยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่มีน้องฉันอยู่บ้านคนเดียวก็ดีอยู่แล้วพ่อส่งฉันมาทำอะไรที่นี่ เหมือนพ่อส่งสิ่งมีชีวิต ไม่เก่งมาเรียน เฮ้ย อ้า อ้าอย่านะ ไม่นะ มันเป็นอีกแล้ว ไม่ตอนนี้ฉันกำลังเล่นเล่นเน็ตตัวเองอยู่เหมือนกันแย่แล้วแย่แล้ว ลดอัตรา frame rate ไงฟ้า frame rate ก็ไม่ได้ร่วง ไม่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  ฉัน ไปนั่ง ไลฟ์ ใน Facebook เอ้ยไม่ใช่ในไอ้นี่ยังดีกว่าใน Discord อันนี้ห้องอะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะห้องพยาบาล ไปเถอะ ขึ้นห้องเรียนก็ได้มั้ง เขาน่าจะอยู่ห้องเรียนกัน ซะมากกว่ามั้ง นะ โคตรแออัดเลยเหี้ยอะไรเนี่ย
ใครใครตาเหล่แล้วเออ
คนจะถ่ายรูปจะถ่ายรูปเขาอ่ะ
เลี่ยงผู้คนสุดๆเลยกู อ่าเลี่ยงผู้คนเลี่ยงผู้คน อย่าเลย ฉันมันตัวประหลาดอย่าอยู่กับฉันเลย ไปไหนดีอ่ะ ห้องสมุดไหม ฉันเครียดอะ ไม่รู้จะไปไหนดีอะ เครียด ตอนนี้เครียดมาก ไม่รู้เป็นทำอะไรดี โคตรเครียด ของก็อยู่ห้องหมด ไม่ได้เอาอะไรมาเลย เอามาแต่ของหล่น
ไอ้พอ พอ ไอ้พอ เอ้ยไอ้งอก เอ่อโอเคเอาเป็นว่านัก นักเรียนทุกคนเดี๋ยว มีใครได้รู้ รู้จักสถานที่เอ่อปากัวยัง กับปากัวนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพาทัวร์กัน เอาเป็นว่ามีใครอยากไปปากัวไหม
กูปากัวไม่เป็น กูปากัวไม่เก่ง แต่เดินไปดูได้
สนใจอาจารย์หน่อยอาจารย์ถามสนใจอาจารย์หน่อย
คือนาย
อาจารย์มาแล้วอาจารย์
คือนายควรถามไอ้นี่มากกว่านะว่าเนี่ยผู้ชายผู้หญิงเนี่ยควรถามไอ้นี่มากกว่านะ
อาจารย์
ทำไมเขาใส่
จานถือเหี้ยอะไรอ่ะ <laughs> กลัว ไม่เคยกลัวอะไรห้องนี้มาก่อนเลย
ออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากนักเรียนหน่อย
เออเผื่อเปิดไมค์
พอ พอ คือจะให้จะให้ผมพาทัวร์เนี่ย ได้พาทัวร์ตรงไหนบางอย่างแบบไอ้ตรงปลากัวพาพายัง โอเค งั้นทุกคนฟังอาจารย์ เดี๋ยวจะพาไปทัวร์ตรงที่ปลากัว ฟังอาจารย์ เถอะ อาจารย์ไม่อยากปืนกระสุน
กระสุนหนึ่งนะมันแพงอาจารย์ใจเย็น
ครับฟังอยู่ครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์หนูฟังอยู่ค่ะ
ไม่เป็นไร อาจารย์เป็นคนขายกระสุนปืน
หนูฟังอยู่ค่ะ มาไหมคะสวัสดีครับไลฟ์อาจจะแหลกแล้วอาจจะอาจจะเจอเรางงแงกับไลฟ์นะบอกไว้ก่อนเลย
อาจารย์เบิกเขาได้ อ่า นักเรียนตามตามมาก็ได้
ทางไหนอะอาจารย์ทางไหนอ๋ออาจารย์อยู่นู่น
ไอ้ที่ไม่ตามอาจารย์มาแล้วมาถามแบบเอ่อถามย้อนหลังว่าสสถานที่เรียนอยู่ไหนอาจารย์ต่อยนะ
อาอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะหน่มน้านักเรียนเหรอ
ขอ
อาจารย์แบบมวยไทยเลยนะชงเชงชงเชงอ่ะ
สถานที่เรียนอยู่ไหนเหรอครับ
อ๋อ
อ่าตามมาสิ เดินเอานะขี้เกียจขับรถ
ไม่ทันอ่ะ อาจารย์วิ่งไวจังเลย เฮียคนหรือเปรตเอ้ยไม่ใช่ เออไอพวกขายาว เออวิ่งไม่ทันไอ้ไอ้ กูไม่ตามแม่งเลยขอจิตไปดู โอ้ยมันต้องบุกป่าฝ่าดง ไปไหนวะอ๋อท่านปรากฏอยู่นู้น โอเคเห็นละเห็นละเห็นเห็นที่ปรากฏละน่าจะไม่หลงละหรือเปล่า มันค่อนข้างที่จะแบบว่าบุกป่าฝ่าดงเกินไปหรือเปล่า
วิชาเอาชีวิตรอดจะเป็นแนวปลากัว ก็ เอางี้แล้วกันเพื่อไม่ให้เบื่อกัน ใครปลากัวถึงที่ใช้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์ให้ห้าสิบเอ้ยไม่ห้าร้อยเลย ห้ามโกงนะ
เริ่มจากไหนอะ
อ่าตรงนู้นเลยเห็นตรงนั้นที่มันเข้าอ่ะ วนไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะจบอ่ะเดี๋ยวจะลองจุดจบ
ทางเดินดีๆมันก็มีนะ ทางเดินดีๆมันมี แต่ อาจารย์เลือกจะพาแบบว่าลัดป่าฝ่าดงมาเลย นั่นแหละ ทางเดินดีๆมันมีนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับเธอต้องการรักผมมาแล้วครับ เขาที่ออกมาผมมาแล้วนะ รับหน้าที่ของคุณนะ ทางเอีย โอ้โห โคตรสวยขามากเลย กูได้ใส่ไอ้นี่ไหมต่างหูวะดูก่อน นี่ ฟิกูล่าต่างหูที่เล็กที่สุด อ้า ต่างหูกันจิ๋วเดียวเอง น่ารักว่ะพี่มองมุมนี้รูปน่ารักว่ะ เออ น่ารักจัง คนที่คุยพาเธอ
สามารถเข้าแข่งปลากวนนะนะนักเรียน ใครเข้าใช้ก่อนคนแรกอาจารย์ให้ห้าร้อย
ไม่ขอบคุณสำหรับเงินโดเนทครับ
เงินอาจารย์เอง
เอ๊ะ
หมูมูโดเนทมา สิบ อาหารเม็ด น่ารักมากจังหงา
ได้อะไรไหม
ขอดูหน้าตัวละคร
ฮะใช่ห้าร้อย
ชัดๆหน่อย
ได้เลย เหมือนคนที่แบบว่า คนที่หมดอะไรตายอยากมาก แต่ก็เข้ากับ character น้องดีแหละ ไอเด็กตาสองสี ไอเด็กหัวขาว อ้า บูลลี่ลูกตัวเอง น่ารัก ต้องให้คนพาทัวร์โรงเรียนเพราะว่าไม่เคยมาทัวร์แบบ ไม่งั้นหลงหลงแบบหลงเลยอ่ะไม่งั้นแบบอ้า อาคารเรียนไปทางไหนไม่งั้นต้องเดินตามเพื่อนอะไรอย่างเดียว น่ารักอ่ะ ลูกน่ารักจังเลย ซูมเข้าซูมออกซูมแล้วซูมอีก อ่าชัดเลยทีนี้ชัดเลย เอ๊บ เพื่อนดาว แล้วกูต้องเข้าช่วยไงอ่ะไม่เคยชุบคนอ่ะเอาไงดีอยากช่วยอยู่แต่ไม่เคยชุบคน ใช่ใช่บูบี้ลูกตัวเองน้องน่ารักจนต้องบูบี้ คือมันแบบว่า เด็กตาสองสี เด็กตาสองสี ไอหัวขาว
เพื่อเงิน
มันขาวหมดเลยขนาดคนคิ้วมันยังขาวอ่ะมันเชี่ยถ้าถ้าจะให้คีบคาคือเป็นเด็กนะน่าจะต้องเป็นเด็กผิวเผือกแล้วก็ต้องเอาร่มแต่ลืมหยิบร่มมาจากห้อง ไอ
ฉันจะทำทุกอย่าง
ไอหัวบูปี้ เอ้ยวิตาฝั่งสีน้ำเงินชอบอ่ะชอบฝั่งสีน้ำเงินอ่ะ
เพื่อเงินเพื่อเงินทำทุกอย่างเพื่อเงิน อุ้ยน่าเงินจัดตอนเนี้ย
น่ารัก What the fuck น่ารักจริงๆจังเลยลูก หน้าเอ๋อจังเลยอ่ะที่สูงใกล้ๆแม่งหน้าอย่างเอ๋อไม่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 เราจะเลิกบูบี้ลูกตัวเอง หนึ่งวัน แอกเลยแอกเลยอ่าฮ่า ไม่สวยละแอกเลยหล่อเลย มุมนี้ก็หล่อ มองผิวเผินก็หล่อมอง ดีๆก็น่ารักเพราะงั้น ลูกเราหล่อ ถ้ามันเอาหน้ามาขึ้นไปอีกนิดนึงจะกลายเป็นเด็กหน้ามาเต๋อ หน้ามาเต๋อ ก็น่ารักดิวลูกหนูก็น่ารักของหนูอยู่แล้วเออหนูก็น่ารักของหนูอยู่แล้ว เราเราจะไม่เลิกบูบี้ลูกตัวเองหรอก
ทุกอย่างเพื่อเงินอยู่แล้วตอนเนี้ย ทำทุกอย่างเพื่อเงินจะถึงเส้นชัยละ
ไม่เป็นไรผม
มีลังเอฟอยู่สองคนนั่งอยู่ตรงนี้
จะทำให้มันยากกว่าเดิมไม่ต้องห่วงหรอก
อย่าลืมช่วยนักเรียนด้วยนะครับ
ว่ายน้ำในดงปักเป้า
ว้า
นะ
ห้าร้อย yes
อาจารย์แต่ละคนช่วยคนทุนหน่อยครับไม่ทันแล้ว
จานหนึ่ง
จานให้ก็ได้
จานเดียว
อยากได้เงินเหรอ
ที่ผมมาผมมาทีหลังนะเนี่ย
โอ้ย
สมหน้าผู้ชนะนะคะเนี่ย เฮ้ย มานั่งคุยกับช่องแชทดีกว่า เนี่ยมาบูบี้ลูกเองลูกฉันน่ารักที่สุดในโลกแล้วแต่เป็นการน่ารักแบบฟรุรี น้องมีตัวไอ้นี่ด้วยนะ ตัวบีแป๊บนึงนะขอหาช่องดิสเข้าก่อน จะได้เห็นหน้าตัวพีนตีน้อง ต้องเข้าช่องดิสส่วนตัวเรา ดิสที่ไม่มีใครรู้มันคือดิสอะไร อ่ะนี่เจอละ ห้องทำงานปักเป้า ตาดา น้องมาแล้ว แอบปอยว่าซูมาซีซ่ามากแต่ตอนนี้ มันฮะ แปลงร่างอะไร พี่ว่าจะมีคนแปลงร่างปะมีวันแรกที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ อันเนี้ยเป็นโลรอบที่สองถ้าโลรอบแรกอะมีคนมีคนเป็นแปลงร่างแปลงร่างมาอยู่
จริงนะคุณคุณน่าจะเอาเอาพื้นแบบล่องหนอะไอ้ที่มันเป็นพื้นแบบ พื้นปลอมๆอะ แล้วคุณก็ปล่อยให้แบบให้วิ่งมาล่วงไปเลยอะ อุ้ยเสียดายว่ะ
คนคุยพาร์ทไทม์พยายามแค่ไหนได้ฉันแค่คนคุยพาร์ทไทม์ เรียกหาเส้นทาง สู้ฉันได้ป่ะ ทุกคนนั้นมันเสน่ห์เท่าฉันป่ะ ยี่มุมนี้น่ารักว่ะแป๊บนึง อ่ะแคปไว้เลยรูปหน้าบูบี้มาก บูบี้ลูกตัวเองมีความสุขจังเลย ไม่เคยมีความสุขอะไรเท่านี้มาก่อน
อ่ะ ผู้ชนะมาหาอาจารย์หน่อย
กำลังไปครับ
เป็นการเปลี่ยนท่าที่ค้างมาก ไม่ได้นะ ฉันรับไม่ได้ โอเค เราคิดว่า กำลังจะหลุดหนีไม่นาน ฮ่าฮ่าจอขาวแล้วด้วย เอาเป็นปกไลฟ์ไปเลย ใช่ไหม คิดอยู่ว่าจะเป็นปกไลฟ์เหมือนกัน น่ารักน่าบูบี้ดี แต่ เอาติดก่อน นั่นกูว่าแล้ว หลุดจริงด้วย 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 เอีย เอบ แป๊บนึงนะเกมค้างมาก โอ้ย ต้องตั้งสติต้องตั้งสติทำไมฉันเห็นคนพวกนี้เป็นอะไรแบบนี้ไปอีกแล้ว ที่กูเห็นเขากลับเป็นปกติละ แต่กูไม่เป็นปกติ เขาคุยอะไรกันอะ แต่เขาไม่ฟังด้วยเลย นี่กูแหลกขนาดนั้นเลยเหรอ เชี่ยนี่กูแหลกขนาดนั้นเลยเหรอ เชี่ยนี่กูแหลกจนถึงกับว่าเขามองไม่เห็นเลยเหรอ กูต้องแหลกขนาดนี้หลุดให้หนูก็ได้ไง คือฉันกลัวฉันจะแหลกขนาดนั้นขนาดนั้นแหละฉันว่าฉันแหลกขนาดนั้นแหละ โอ้ยเขาไปสั่งฟิกูล่าตากระพงตากระพริบอยากสั่งบ้างแต่ไม่มีตังค์ไง
รออยู่ผมรอโอกาสรอวันแบบ สักวันอะนักเรียนต้องมาซื้อของผมอะ กันโจข้างหลัง
ตามสบายเลย
โอเคเตรียมที่ชุบเลย เตรียมที่ชุบแล้วก็เตรียมฮิวด้วย
อุ้ย แม่งแรงเอสแม่งอย่างแอคเลยกูชนนี้ได้ไง ไอ้นุ่ม
เดี๋ยวนะ ฉันรู้สึกเหมือนจะลืมเลย จานจำแผนที่โรงเรียนเอ้ย แล้วไป แล้วไปทุกคนได้ไปนี่ยังไอ ทะเลสาบเอ้ย เออทะเลสาบข้างโรงเรียนอะ ไอหาดทรายอะ
What the fuck
จะไปกันไหมล่ะ โอเค เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวอาจารย์แจกรถคนละคัน
อยาก อยากเล่นปลากลัวแต่กูไม่แต่ไม่เก่งว่ากลัว
เสร็จแล้วต้องเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์เอาเก็บบอก
นั่งร้องไห้แล้ว นั่งจุ่มปุกร้องไห้เอออยากเล่นปลากลัวแต่ไม่เก่ง
อ่าได้ได้ได้ ใครใครไม่มีใบขับขี่ให้เพื่อนอุ้มเลยนะอุ้มให้เพื่อนอุ้มให้เพื่อนขับแทน จะขอทำ เอ่ออาจารย์ขออนุญาต ดี ไอ วาย ไว้หนึ่ง รถจานรถจานรถจาน
เฮ้ย เฮียอะไรวะ
ดูเพื่อนเจ็บไหมนะ
ปีกตัวแบบน้ำได้ไหมอ่ะเน่าแล้วอ่ะ เอบ อ้า หลุดเซิร์ฟรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่เล่นแล้ว ไม่ได้แล้วแม่ ฝึกนะพี่พี่ทรมานไม่ มันหลุดอีกแล้วอ่ะ หลุดเซิร์ฟอีกแล้วงงแง ไม่ดูไลน์เราได้ไหมอ่ะไม่ไลน์เราได้ไหมอะไรไม่ไหวแล้วอ่ะ